ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผมมีแล้วนะเอกนะ วันนี้เราก็พบกับเกม KOF All Star หรือ King of Fighter All Star นั่นเองนะครับ กิจกรรมใหม่ที่อัปเดตขึ้นมาก็จะเป็นเจ้าตัวของ คุซานางินะ รู้สึกว่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นร่างโคลนใช่ไหมอ่า อันนี้เป็นกิจกรรมที่เราทำเพื่อได้แต้มมา นี่เป็นไบโคเวอร์นะครับ อืม ไบโคเวอร์ เพื่อทำการเปิดกระดาน เรามีอยู่ประมาณ ห้าพันสองร้อย แต้ม มาดูกันว่าเราจะได้ซ้ำกี่รอบนะครับ ลุ้นเลยว่าอยากได้สัก สามสี่ รอบ ก็เลยครับ รัวๆนะ เพื่อความรวดเร็วและฉับไวของคลิปเรานั่นเอง ใครก็ช้ากันไม่มีหรอกจริงๆ อืม ไม่ดวง เอ้ย ได้เลย นี่นะครับ แล้วก็รีกระดานไปเลยนะครับ อ่า ได้หนึ่งรอบแล้วนะ แต้มของเราก็ยังจะมีอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย แต้มนะครับ กดสุ่มไปเรื่อยๆนะ สำหรับ เค โอ เอฟ มันก็เป็นประมาณนี้นะ อาร์ อาร์ ไอ นะครับ I I I love you หรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมก็คงไม่ love เขานะ love love เบาได้เบาครับ เบาได้เบา เบาได้เบาครับ ใจเย็นๆนะครับ อัดคลิปอยู่ ใจเย็น อย่าทะเลาะกัน นี่นะครับ อ่า ถึงขั้นสองนะครับ เราเสียไปประมาณ สองพัน กว่าแต้มหรือเปล่า จำไม่ได้ ก็คลิปได้นะ อ่า กดไปครับ รัวๆครับ รัวๆ ไม่ต้องกลัวครับ ยังไงก็ได้ตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกดรัวๆแล้วครับ จังหวะนี้ความโลภครอบงำครับ ยังไงครับ ยังไง เรือมันวิ่งผ่านมาเร็วเหลือเกินนะ จังหวะนี้สีแดงวิ่งมาแล้วครับ สีน้ำเงินวิ่งตามมา นะ ถ้าจะเป็นเรือนะครับ ครับ อ้าว ได้มาครับ เป็นชิ้นที่สามนะครับ หรือเปล่า น่าจะชิ้นที่สามเหลือ สองพัน แต้มนะ เรามาดูกันว่าเราจะได้เจ้าตัวของการ์ดเลยหรือเปล่า การ์ดนี่ใช้กี่ใบ การ์ดน่าจะใช้ใบโคเวอร์กี่ใบไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนแรกอีกตอนสร้างอีกทีนะ เป็นกิจกรรมฟรีนะทุกคน อย่าไปเสียเงินล่ะ หรือถ้าเสียเงินอยากปั้นรัวๆเจ้าตัวคุซานางิเคียวก็ตามนั้นครับ ตามกำลังทรัพย์นะ แต่ผมจะเล่นแบบสายฟรีรัวๆไปเลย โอ้ยจะหมดกระดานแล้ว เออ เหลือหกร้อยแต้ม โอเค โอเค ไป รัวๆครับ รัวๆ ถ้าเธอไม่กลัวว่าเราจะ เอ๊ะ ถ้าเธอไม่กลัวว่าเราจะมีอยู่จริง เฮ้ย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะ ซ้ำไปสี่รอบ ไปดูหน้าสร้างกันดีกว่า นี่นะ เราสามารถสร้างเมมเจ้าตัวของคุซานางิเคียวนะ ต้องใช้สามอันเลยนะ ตอนสร้างนะ เดี๋ยวดูการ์ดซิการ์ดใช้แค่สองนะครับ ตัวก็จะใช้แค่สองเหมือนกันนะ มาเรามาแลกตัวกันก่อนดีกว่า อืม
オーガのごとく燃え尽きろ。
เยอะแชะเป็น Special Signature นะ เป็นตัวละครพิเศษนะครับ ก็สามารถใช้เจ้าตัวของ Memory เอส เอส อัปเกรดดาวม่วงได้นะ ส่วนนี่นี่นี่เป็น Special Signature ของการ์ดนะครับ นี่ไซคูเคนเซนโออุคิ เรชิกิ ถ้าเป็นผมใส่ผมอาจจะใส่ Critical หรือเปล่า skill อ่า Critical น่าเป็นใบสุดท้ายนะ ก็เลือกแลกมาสักใบสองใบ ไม่รู้ว่าจะได้แลกหรือเปล่านะ แต่ได้แลกอยู่แล้วล่ะ ไปดูการรีวิว skin กัน skin อะไรเหรอ ไม่ใช่ อาร์ วี ไปดูการรีวิว Effect Skill กัน แล้วก็ Passive กันนะ ไปเจอกัน
どうした？
เยอะแชะเฮียคุอิจิชิกิ โอโบโรกุรุมะนะครับ เป็นท่าหนึ่งนะ Active Skill หนึ่ง เตะสามจังหวะนะครับ เตะตัดหัวลงมานะครับ Active Skill ที่สอง นานาจูโกชิกิไคนะครับ เตะเสยสองจังหวะ ติดสถานะเผาไหม้นะครับ Active Skill ที่สาม เป็นดิเฮียคุจูดิชิกิ โคโตสุกิโบสกิโยสกิโยสกิโยนี่เป็นการจับคอ แล้วทำการระเบิดตรงฝ่ามือนะ และติด Super Armor ด้วยนะครับ ก็ถ้าต่อไปก็จะเป็นอุราเฮียคุฮาจิชิกินะ โอโรจินางินะ เป็น อี เอ็กซ์ นะครับ ค่อนข้างเท่นะครับ แล้วก็ Finish Skill ชัยคูเคนเซนโออุกิเลชิกิ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวของคุซานาเกียว แต่จริงๆชื่อเพียวๆคือคุซานางินะ อ่า เรามาดู passive ของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะ นี่สร้างความเสียหายนะ อืม เพิ่ม ยี่สิบ เปอร์ ซ้ำสูงสุดได้สามครั้ง ก็จะเป็น หกสิบ ป่ะ เข้าเป้า หก วิ ความเสียหาย เผาไหม้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ อืม หกสิบ ทุกหนึ่งวิ อัตราคีลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือผู้ที่โดนสินะ อื อันนี้เป็นท่าจับคอที่ผมพูดนะครับ ปรับใช้ super armor นะ คุ้มกัน damage นาน สาม วิ เฮ้ย เหลือจะเชื่อ Impossible แล้วก็สร้างความเสียหายเผาไหม้รุนแรงแก่เป้าหมาย นาน สิบสอง วิเลยเหรอ เดี๋ยว เฮ้ย นานไปปะ สร้างความเสียหายเผาไหม้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทุกๆหนึ่งวิ อัตรา critical ลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังป้องกันลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัวของคุซานางิ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวนะทำไมรอบนี้มาเร็วเกมเร็วก็มันไม่ค่อยมีอะไรนะ นี่นะครับ ก็เรามาดูกันประวัติการเกิดก็ไม่มีอะไรนะสไตล์การต่อสู้ก็คือนั่นแหละ มาจากแค่ตัวเดิมนะศิลปะการต่อสู้คุซานางิริวนะมวยในสไตล์ของตนเองนะครับ อ่าภูมิหลัง fighter ก็จะเป็นประเภทแบบหนึ่งในโคลนนิ่งนะที่รับการปลูกถ่ายพลังเปลวเพลิงก็เป็นร่างโคลนของคุซานางิเคียวนั่นแหละครับถูกสร้างขึ้นเพื่อโปรเจกต์ของเนส เหล่าพี่ซีโร่เหล่าพี่นั่นเรา <laughs> นะครับ ก็รู้กันอยู่ เราจะครองโลกแต่เราก็พ่ายแพ้แฮ่ นะประกาศตัวครั้งแรกใน เค โอ เอฟ สองพันสอง แล้วก็เข้าร่วม เค โอ เอฟ สองพันสาม ด้วยเช่นกันนะแต่อยู่ในฝ่าย แอช นะ มีนิสัยที่หยาบคายและไม่เป็นมิตรยิ่งกว่าตัวเคียวเองซะอีกก็ ก็เป็นตัวร้ายอะทำไงได้เนาะใช่ปะ อ่า ไหนลองดูสิยกระดับ อืม ก็ค่อนข้างที่จะตึงเลยทีเดียวเชียวสำหรับเจ้าตัวของ คุซานางินะเป็นระดับ Special Signature นะครับหาเก็บกันได้นะระบบฟรีด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูระบบเติมเงินดีกว่าเราสามารถเติมเจ้าตัวของ โคลเวอร์ได้หรือเปล่าปกติเกมนี้มักจะหิวเงินหยอกหยอกหยอก ใครอยากเติมก็เติมเขาเรียกว่าสนับสนุนเกมใช่ไหม อ่าฮ่ามีจริงด้วยดูแพ็คสองพันเก้าสิ หมื่นห้าพันแต้ม เก้าพันแต้มก็พันแปดนะเผื่อใครสนใจนะ สี่พันแต้มได้นะครับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเลขเข้ามาเลขเข้ามาส่วนแพ็กเกจถูกสุดๆก็คือแพ็กเกจหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะ ก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบีนะแล้วก็รูบี้ฟรีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบก็รวมๆกันก็ประมาณสามร้อยยี่สิบบีนะประมาณนั้นแหละ ก็มีกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็อาจจะพูดติดขัดบ้างนะเพราะ จากความเสียใจความโศกเศร้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่าเราเศร้าแล้วกันแต่เศร้าแล้วก็ต้อง มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะ อ่า ก็ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นแรงใจให้คนทำคลิปมากครับส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันจะเดบัตรนี้อย่าลืมกดไลค์และกด sub ด้วยนะบายกด sub ให้ดูครับกราบงามๆหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีเป๊ะ